เชื่อกันว่าเหล็กไหลคือธาตุชนิดหนึ่งที่มีอยู่บนโลก แต่ไม่ได้ถูกบัญญัติไว้ในตารางธาตุ ตามคำบอกเล่าของผู้เชี่ยวชาญในแร่เหล็กไหลบอกว่า เหล็กไหลมีลักษณะคล้ายกับสะเก็ดดาว หรือสิ่งที่เดินทางมาจากนอกโลก คำว่าเหล็กไหลตามราชบัณฑิตยสถานคือ โลหะชนิดหนึ่งที่เชื่อกันว่าเอาไฟเทียนลนก็ไหลย้อยออกได้
มีหลายพันด้วยกัน บนโลกเนี่ยธาตุกายสิทธิ์หรือธาตุบางอย่างที่ไม่สามารถจะอธิบายได้ด้วยหลักการของทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยก็ถือเป็นธาตุพิเศษ ธาตุพิเศษนี่ก็มักจะ รวมไปเรียกว่าเป็นธาตุพิเศษ หรือเป็นพวกแร่เหล็กไหล ถ้าคนที่ มีความเชื่อทางเหล็กไหลก็จะไปตั้งชื่อธาตุที่อธิบายไม่ได้เหล่านี้ว่าเป็นเหล็กไหล เหล็กไหลบางชนิดเนี่ยก็หาได้ง่าย เช่นเกิดการแข็งตัวเองขึ้น คือครั้งหนึ่งมีลักษณะคล้ายประหลอด แล้วก็เกิดไปแข็งตัวอยู่ภายในถ้ำที่มีความเหมาะสม เช่นถ้ำที่ เขาอึมครึม
เหล็กไหลถูกจัดให้เป็นธาตุพิเศษ เพราะมีความลึกลับพิสดาร และเชื่อกันว่าเป็นแร่ที่มีชีวิต เหล็กไหลเป็นดั่งธาตุกายสิทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์เหนือธรรมชาติ เป็นสิ่งที่หาได้ยาก ใครก็ตามที่ได้ครอบครองเหล็กไหลนั้น เชื่อกันว่า ต้องเป็นผู้ที่มีบุญบารมี เพราะเหล็กไหลนั้นเป็นของที่มีอาถรรพ์อยู่มากนั่นเอง โดยทั่วไปของผู้ที่เคารพศรัทธาในเหล็กไหล จะแบ่งเหล็กไหลออกเป็นสองประเภทหลักๆ คือ เหล็กไหลน้ำหนึ่ง เป็นเหล็กไหลชั้นยอด ที่สามารถไหลย้อยตัวเองเป็นของเหลว และสามารถเคลื่อนไปตามที่ต่างๆได้ การนำเหล็กไหลออกมาจึงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องใช้เทียนอาคมในการตัดเหล็กไหล หรือที่เรียกกันว่าการตัดสด ซึ่งก็คือ การใช้เทียนลนไปที่เหล็กไหล เหล็กไหลประเภทที่สองคือเหล็กไหลน้ำรอง เป็นเหล็กไหลที่เกิดการแข็งตัวแล้ว จนกลายเป็นรังเหล็กไหล หรือโคตรเหล็กไหล ไม่สามารถเคลื่อนที่ไหลไปมาได้ แต่สามารถงอกได้ การได้มาซึ่งเหล็กไหลนั้น มีวิธีการแตกต่างกันไปตามแต่ละชนิด เหล็กไหลบางชนิดจะต้องดั้นด้นเข้าไปกลางป่าลึก เพื่อประกอบพิธีกรรม
ขอความอนุเคราะห์แด่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าถ้ำเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าโอนตัวเทวสังขายโย
บวงสรวง และอัญเชิญเหล็กไหลให้ปรากฏกายขึ้น โดยผู้ที่จะประกอบพิธีกรรมนั้น จะต้องเป็นผู้ที่มีคาถาอาคมแก่กล้าเท่านั้น
สหสเทวสังฆาจา สัพเพอินทาปมานายังสันติเทวตารคานตุสัพพทา สมันตาจักวาเรสุอาคันชันตุเทวตา
ที่ผ่านมามีข่าวเกี่ยวกับอาถรรพ์ของเหล็กไหลมากมาย อย่างที่จังหวัดมุกดาหาร ที่มีชาวบ้าน3คนเข้าไปหาเหล็กไหลภายในถ้ำ แต่แล้วก็ต้องจบชีวิตลง แม้ผลการชันสูตรศพจะพบว่า3คนเสียชีวิตเพราะการจมน้ำ แต่ชาวบ้านที่นั่นก็ปักใจเชื่อว่า ทั้ง3จบชีวิตลงด้วยอาถรรพ์ของเหล็กไหล มีความเชื่อกันว่าใครก็ตามที่สามารถนำเหล็กไหลออกจากถ้ำมาได้แล้วนั้น จำเป็นที่จะต้องกระตุ้นให้เหล็กไหลฟื้นคืนชีพ เพราะความเชื่อโบราณได้กล่าวไว้ว่า เหล็กไหลคือแร่กายสิทธิ์ที่มีชีวิต มีจิตวิญญาณ การที่จะทำให้เหล็กไหลกลับมามีชีวิตได้นั้น ต้องทำพิธีกรรมปลุกเสกน้ำผึ้งพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ หรือวันที่พระจันทร์อยู่ใกล้กับโลกมากที่สุด โดยต้องนำน้ำผึ้งบริสุทธิ์ แร่เหล็กไหล และน้ำฝนกลางหาวมาทำพิธีร่วมกัน โดยการจุดธูปบูชา จากนั้นเหล็กไหลก็จะค่อยๆเสพน้ำผึ้ง และฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาในที่สุด
รังเหล็กไหลโคตรเหล็กไหลเนี่ยก็เหมือนหินดำแต่ทำไมมันงอกได้ทุกวันนี้มันก็งอกแล้วก็หาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิต มันเป็นแร่แต่ทำไมมันถึงยังคงงอกมันเหมือนสิ่งมีชีวิตเขาก็หาคำตอบไม่ได้ก็เหมือนกันกับแร่ชนิดเนี้ยก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมมันถึงต้องไปแสงจันทร์ทำไมมันถึงเสพน้ำผึ้งน้ำผึ้งเนี่ยเวลาถ้าคนมีแร่เหล็กพวกเนี้ยมาทำการเสพน้ำผึ้งขณะที่พระจันทร์เข้าใกล้โลกเนี่ยเชื่อไหมว่ามันกินน้ำผึ้งที่เราเอาไปให้เนี่ยจนน้ำผึ้งอยู่เหมือนเดิมแต่ความหวานและความหอมของน้ำผึ้ง หายหมดเลย
เป็นวิชาโบราณขนานแท้ที่ไม่ใช่ว่าใครจะสามารถทำพิธีฝังเหล็กไหลได้ ผู้ที่ประกอบพิธีฝังเหล็กไหลให้แก่ผู้อื่นนั้น ต้องเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้าเท่านั้น
ยัดอยู่4-5 ทีไม่เข้าผมก็ดู
มีคำร่ำลือต่างๆถึงพลังอานุภาพของเหล็กไหล นั่นก็คือ การอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพและรับรู้ข้อมูลให้รอบด้าน เราจึงจำลองสถานการณ์บางอย่างเพื่อพิสูจน์อิทธิฤทธิ์ของเหล็กไหลในเลย มีเพียงแค่รอยถลอกจากการถูกฟัน แต่ไม่เข้าเนื้อแต่อย่างใด นักดาบจึงทำการลงดาบในครั้งที่สอง เพื่อหาข้อสรุปว่า สุดท้ายอำนาจที่มีอยู่ในตัวเหล็กไหล จะคุ้มครองตัวหุ่นได้จริงหรือไม่ เมื่อการทดสอบครั้งที่สองสิ้นสุดลง เหล็กไหลได้กระเด็นออกไป เสื้อที่หุ่นสวมใส่ก็ขาดเป็นรูอย่างเห็นได้ชัด ไม่เพียงแต่หุ่นเท่านั้น แม้แต่ต้นกล้วยที่อยู่ด้านหลังก็ขาดเป็นสองท่อน หลายคนอาจจะตกใจและตั้งคำถามว่าเพราะอะไรดาบที่มีความคม จึงไม่สามารถฟันหุ่นที่มีเหล็กไหลอยู่ให้ขาดได้
คือฟันกระแทกอย่างนี้นะครับฟันไปตรงๆเงี้ยไม่เข้า แต่ถ้ากระชาก เข้ามา กระชากเข้ามาเนี่ยเปอร์เซ็นต์เข้าจะเยอะ
เพื่อให้การพิสูจน์เป็นไปอย่างรอบด้านมากยิ่งขึ้น ทีมงานจึงเดินทางต่อไปยังสนามยิงปืนแห่งหนึ่ง เพื่อพบกับคุณสมยศ วงศ์จิราช อดีตนักแม่นปืนที่คลุกคลีอยู่ในวงการปืนมากว่า 20 ปี และปัจจุบัน ทำหน้าที่เป็นครูฝึกสอนยิงปืน โดยในการทดสอบครั้งนี้ ทีมงานได้นำหุ่นตัวเดิม พร้อมกับแตงโมมาเป็นอุปกรณ์ในการทดสอบในครั้งนี้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ เราจะเพียงจะไหว้เพื่อ บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้เป็นการสาธิตนะครับ เพื่อเปิดหูเปิดตาให้คนที่ยังไม่มีความรู้ในเรื่องนี้นะครับ ไม่ได้ตั้งใจจะลบหลู่หรือว่าจะทดสอบ เหล็กไหลแต่อย่างใด
เมื่อเริ่มการทดสอบยิงในครั้งแรก
ดูป่ะครับ
พบว่าวิถีกระสุนพุ่งตรงไปยังเหล็กไหลที่อยู่บนตัวหุ่น และเข้าไปในตัวหุ่นจนเป็นรูอย่างเห็นได้ชัด
เมื่อกี้ตำแหน่งของ ที่เรา ห้อยวัตถุที่เราทดสอบไว้ตรงนี้นะครับ ก็เข้าตามเป้าหมายนะครับ แล้วก็วัตถุนี้กระเด็นไปด้านหลัง นี่ครับ ตอนนี้เหลือแต่สร้อยกับกรอบที่แตกออกมาครับ แต่ตัวของ วัตถุที่อยู่ในกรอบเนี่ยไม่ทราบกระเด็นหายไปไหนแล้วครับ อาจจะแตกไปแล้ว
การทดสอบยิงครั้งที่สอง เป็นการยิงไปยังเหล็กไหลที่ยังไม่ผ่านการเจียระไน
นัดนี้ยิงไม่ออกครับ
และก็มีเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้น เมื่อปรากฏว่าการลั่นไกในครั้งนี้ กระสุนกลับด้านจนไม่สามารถยิงออกมาได้ เราจึงลองยิงกระสุนนัดที่2อีกครั้ง
ก็ยิงโดนเป้าหมายกระเด็นหายไปแล้วครับ ใช่ครับนัดแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเหนียวไปแล้วมันไม่ออกครับแต่หลังจากลองอีกครั้งหนึ่งก็ยิงออกตามปกติแล้วก็โดนเป้าหมายด้วยครับ แตกเป็นชิ้นเล็กๆไปหมดเลยครับ หลายชิ้นเลยครับ เป้าหมายต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะทดสอบ ยิงลูกแตงโมซึ่งมีวัตถุ ที่เราจัดเตรียมไว้เนี่ยนะครับแขวนอยู่นะครับว่าจะยิงออกหรือไม่นะครับ
มาถึงจุดนี้ คุณผู้ชมหลายท่านอาจยังมีคำถามค้างคาใจถึงเหตุการณ์ที่กระสุนค้างลำกล้องที่เกิดขึ้น
เรา set up ที่ตัวกระสุนไว้ก่อนนะครับทำให้กระสุนเนี่ย มันผิดปกตินะครับแล้วก็เมื่อบรรจุเข้าไปในตัวปืนเนี่ยเมื่อยิงแล้วมันก็ยิงไม่ออกนะครับแต่กระสุนนัดนั้นเนี่ยบางครั้ง ง้างนกแล้วยิงซ้ำอีกทีมันจะยิงออกได้ วันนี้มันขึ้นอยู่กับกรรมวิธีในการทำครับซึ่งเรื่องของ กระสุนปืนก็ดีหรือตัวปืนก็ดีเนี่ยมันมีการเตรียมการมาได้หลายอย่างมากเลยนะครับที่ทำให้ดูเนี่ยเป็นแค่กรณีเดียวเท่านั้นเองการทำงานของปืนจะเป็นไปตามสมบูรณ์เนี่ยนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับต้องมีนกเข็มหรือนกมาสับที่ตัวแก๊ปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตัดขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งอย่างเช่นทำให้แก๊ปด้านนะครับเอาดินปืนออกไปนะครับหรือแม้กระทั่งไปทำที่ตัวปืนอย่างเช่นทำให้เข็มมันสั้นลงนะครับหรือว่าทำให้นกสับเบาลงเนี่ยต่างๆเหล่านี้มันสามารถทำให้กระสุนไม่ลั่นได้ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคนที่เขาจะหลอกกันเนี่ยเขาจะเลือกใช้วิธีไหนนะครับแต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่จะใช้วิธีง่ายๆเพียงแต่ว่าคนที่ไปดูเนี่ยพร้อมที่จะเชื่อตรงนั้นอยู่แล้วนะครับก็จะเชื่อได้โดยง่ายนะครับ
จากการทดลองที่เกิดขึ้น รายการเรื่องเด็ด7ย่านน้ำไม่ได้ต้องการจะลบหลู่หรือหักล้างความเชื่อของผู้ที่มีความเคารพศรัทธาต่อเหล็กไหลแต่อย่างใด เพียงแต่เราต้องการนำเสนอเรื่องราวอย่างรอบด้าน เพื่อให้ท่านผู้ชม ได้ใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองสิ่งที่เกิดขึ้น และเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพ ที่หากินบนความเชื่อความศรัทธาของผู้คนเพียงเท่านั้นครับ ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวของเหล็กไหล ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อ ความศรัทธาของแต่ละบุคคล